Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นทางขึ้น Skywalk นะคะ เราอยู่ในจุดที่เรียกว่าทะเลหมอกอัยเยอร์เวงนะคะ ตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเนาะ ก็คือที่เห็นมา สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงจุดจอดรถแล้วนะคะ แล้วก็กำลังนะคะ Morning Walk นะคะ เดินขึ้นเขาค่ะ จริงๆอ่ะเขาจะมีมอเตอร์ไซค์แต่เมื่อกี้อ่ะฝนมันตกครูลิก็เลยไม่ได้ใช้บริการ ค่าขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ ความระยะประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร ยี่สิบ บาท เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ขากลับอ่ะ เราจะไปเดินกลับหรือว่า เราจะนั่งมอเตอร์ไซค์ อันนี้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู เอาดีๆ ทางขึ้น แล้วก็ถึงแล้วจ้ะทุกคน ข้างหน้าเป็นสกเราจะขึ้นไปตรงนู้นกัน เราก็อยู่ตรงทางขึ้นนะ นี่นี่นะคะ เป็นบันไดขึ้นแล้วก็ โอ้โห แค่นี้เราก็จะเห็นนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนวันนี้เดี๋ยวคุณลิจะเสนอคำว่า fog and mist นะคะ fog and mist ว้าวครูลี่ถึงด้านบนแล้วนะคะทุกคนคะ เมื่อกี้มีคนยอมแพ้ไปหนึ่งอัตรานะคะ วันนี้หมอกก็มาแบบเก๋ๆ นี่เดี๋ยวให้ดูอู้ เธอ เธอจะต้องห้ามกลัวความสูงนะ ถ้าเธอจะมานี่ เห็นไหมเนี่ยเขาจะให้ใส่ถุงเท้าค่ะ เป็นรองเท้านะ แล้วก็ อ่ะ ด้านบนเราก็จะเห็นถึงความเป็นแบบว่ายอดไม้นะ เราอย่าดูยอดไม้เลย ดูไกลๆแล้วกัน อ่ะ Welcome to เบตงค่ะ everybody. This is a foggy town. เธอ ตอนนี้ที่คุลี่ขึ้นมานะคะ รู้สึกเขาจะไม่ได้เก็บค่าเข้านะ ยังฟรีอยู่ ก็ ต้องมาตอนเช้านะคะ เมื่อกี้คุลี่คิดว่าวันนี้mission จะ impossible เพราะว่าฝนตกแต่ว่าโอเคอะ ถึงแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะให้ไปถึงด้านโน้นหรือเปล่าทุกคนดูค่ะ เธอ นั่นคือยอดนะจ๊ะ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นเท่านี้แหละ เดี๋ยวคุลี่หามุมถ่ายรูปสวยๆก่อนนะ โอเค มาก เลยนี่นะพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว
Sorry ass D J.
ไม่พลาดไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดเสียงเพลงเอา ตรงนั้นคือจุดสกายวอล์ก และตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นยอด